คือการเรียนเนี่ยเรียนเพื่อได้สิทธิสอบ เพราะว่าถ้าอาหารไทยเกิน 90 ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีสิทธิสอบ
ค่ะ เขาจะมีเทคนิคแล้วมันจะมีอะไรแทรกตลอดขอแค่ถามเขาอะค่ะอยากรู้อะไรถามเขาเขาพร้อมที่จะตอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นพิธีการมอบใบประกาศนียบัตรนะคะ ของคลาสของอาหารจานเดียว 120 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เราก็ได้โอกาสสัมภาษณ์น้องนักเรียนนะคะ เป็นไงบ้างคะกับคลาสนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
คลาสนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความทุกอย่างที่มันใหม่หมดเลยก็จะมีนักเรียนที่ไม่มากฉะนั้นการที่มีนักเรียนไม่มากมันทำให้นิวรู้สึกว่านิวเข้าถึงเนื้อหาได้ มากกว่าปกติใช่ค่ะแล้วก็ทุกคำถามมันจะได้รับคำตอบ อย่างชัดเจนแล้วก็มากขึ้นใช่ค่ะ
ก็ความคาดหวังในการมาเรียนครั้งแรกคืออะไรคะ
จริงๆไม่ได้คาดหวังสูงมากขนาดนั้นค่ะจุดประสงค์ก็คือต้องการรู้พื้นฐานในการทำอาหารค่ะเทคนิคต่างๆขั้นตอนพื้นฐานสองก็คือใบเกียรติบัตรที่เราจะได้รับเพื่อนำไปต่อยอด ในจุดประสงค์ที่เราจะไปทำต่อ
ก็อันนี้ถือว่าตอบโจทย์
ตอบโจทย์ค่ะตอบโจทย์ชัดเจน
ก็ 10 กว่าวันเนาะที่เรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็สนุกสนานมากก็เป็น
<laughs>
แล้วก็ได้จริงจังใช่ไหมคะ
เออ ได้ ได้ทำใช่ค่ะค่อนข้างจริงจังแล้วก็ จริงจริงๆในแต่ละขั้นตอนการทำนะคะเขาจะมีเทคนิคแล้วมันจะมีอะไรแทรกตลอดแล้วทุกๆคำถามที่เราสงสัยอะค่ะถามอาจารย์ได้ใช่ค่ะทุก
ผู้สอน เชฟตอบได้หมด
ตอบได้หมดแล้วก็คือ ขอแค่ถามเขาอะค่ะอยากรู้อะไรถามเขาเขาพร้อมที่จะตอบแล้วก็สอนทุกอย่าง
แล้วเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแลโอเคไหมคะ
ดีมากค่ะ <laughs> friendly happy ค่ะไม่ตึงเครียดไม่เป็นทางการจ๋าไม่รู้สึกเกรงเวลาที่เราเรียนไม่ได้รู้สึกว่าเรามาเรียนนะเรามาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใช่มาหาเพื่อนมาเรียนรู้มาเหมือนมาทำอาหารด้วยกันนะมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่าคือมันทำให้การเรียนมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราจะต้องแบบจริงจังกับสิ่งที่ทำตรงหน้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มาหาเพื่อน เครียด ก็คิดว่าวันนี้นะคะก็หลักสูตรที่น้องเรียนจริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นเบสพื้นฐาน 120 ชั่วโมงเดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตนิดนึงว่าตอนนี้โรงเรียนเราได้รับ การขึ้นเป็นศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานแล้วนะคะเงื่อนไขของการทำศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานเนี่ยน้องนิวรู้ใช่ไหมคะค่ะ ว่าหนึ่งเนี่ยในการสอบว่าตอนนี้คือน้องนิวก็ได้สิทธิ์สอบพูดอย่างนี้แล้วกันคือการเรียนเนี่ยเรียนเพื่อได้สิทธิ์สอบเพราะว่าถ้าอาหารไทยเกิน 90 ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีสิทธิ์สอบนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆเชฟก็ add on พูดอย่างนี้แล้วกัน วิธีการที่ติวข้อสอบในการสอบให้
ใช่ใช่ใช่เหมือนสามารถนำไปสอบได้ด้วย
นำไปสอบได้แต่ผ่านไม่ผ่านนั่นว่ากันอีกเรื่อง
อีกเรื่อง
ประมาณช่วงธันวานะคะเราก็จะเปิด การสอบศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานนะคะก็แล้วก็ส่วน พฤศจิกายนนี้นะคะเราก็จะมีคลาสสอนนะคะสำหรับคนที่เตรียมตัวอยากจะไปต่างประเทศ
<laughs> ค่ะ
หรือว่าจะเตรียมตัวใช้กับชีวิตจริงเพราะว่าจริงๆคือมี inbox มาหลังไมค์มากถามว่ามีนักเรียนเรียนเหลือแล้วก็เรียนเหลือ <laughs> มีนักเรียนเรียนแล้วก็พร้อมที่จะทำงานอยู่อำเภอนั้นอำเภอนี้ไหมเพราะว่าเขาพร้อมที่จะรับพูดอย่างนี้แล้วกันเขาพร้อมที่จะรับค่ะ
อ๋อ เอา ค่ะเป็นอารมณ์เหมือนว่ามาเรียนแล้วก็มันจะได้ทั้งความรู้แล้วก็โอกาสในการทำงานด้วยค่ะประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วในอนาคตของโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโชคดีเนาะที่เราอยู่เชียงรายด้วยกัน
<laughs> เดินทางไกลมาก
ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะแล้วก็เราอยากจะเปิดโอกาสให้การสร้างสรรค์เขาเรียกว่าสร้างสรรค์หลักสูตรสร้างสรรค์อาชีพนะคะนอกเหนือกว่านั้นนอกเหนือกว่าอาชีพอาหารเรายังมีอาชีพมากมายพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วเราคิดว่าประเทศไทยอ่ะมีความได้เปรียบทางด้านอาชีพคาดหวังว่าวันนี้น้องได้รับใบประกาศนียบัตรไปนะคะก็ไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและก็ตัวเองนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ